แสงสว่างมาก แสงข้างหน้านะคะ คือแบบว่า สะท้อนเข้าแว่นเลยอะ เพราะว่าพื้นหลังมันสว่าง หวังว่าทุกคนจะ ไม่รำคาญกันนะ นี่ เป็นแบบ เห็นเลยว่า เราตั้งโทรศัพท์ไว้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะทำ ASMR เสียงกระซิบ อีกนะคะ เพราะว่า คลิปที่แล้วอาจจะพูดน้อยไปหน่อยนะคะ แล้วก็คลิปนี้ เราอาจจะพูดเยอะกว่าเดิม นิดนึง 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 แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่จะมา เล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็เลยแบบว่า ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน แล้วก็ หรือว่าเราจะ ต้องเอาแว่นลดลงมา ให้แสงมันแบบ ไม่ค่อยสะท้อน เพราะมันก็รู้สึกน่ารำคาญเหมือนกันที่แบบ แสงมันสะท้อนเข้าแว่นนะคะทุกคน ดูดิแบบชัดมากเลยอะ ยกเว้นว่าเราจะปิดไฟ หรือปรับแสง ก็น้อยลงนะคะ แต่ว่า ตรงนี้มันสว่างไปอะ หน้าเราสว่างไป เมื่อคลิปที่ผ่านมา ช่วงหลังๆนี้เราไม่ได้ ปรับแสงอะไรเลยอะ เราแบบว่าใช้เป็นแสง original ของกล้อง iPhone ที่เราอัดเลยนะคะ ก็คือปกติเราจะเอาไปเข้าแอป แล้วก็ลดแสงให้มันแบบ ต่ำลง แต่ว่าช่วงนี้เราจะใช้แสงปกติเลย เพราะว่าเราอยากลองดูว่าถ้า ใช้แสงปกติมันจะโอเคไหม แต่ว่าก็ไม่มีใครบ่นเรื่องแสงสว่างเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะโอเค แล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าเราไม่เอาไป เกรดสี ปรับแต่งเพิ่มเนี่ย คลิปมันก็ชัดกว่าด้วย เราก็เลยใช้แสง original แล้วก็จะพยายามปรับ ให้มันได้แสงที่เราต้องการมากที่สุดนะคะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้มันสว่างไป มากๆเลย แบบหน้าขาวจั๊วเลย สว่างเกินอะ ปรับแสงไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นโคมไฟ แต่ว่า อันนี้ก็โอเคแต่ว่า แสง background จะสว่างเพราะว่า เรายิงแสงเข้ากำแพง ไม่ได้ส่องมาที่เรา background ข้างหลังมันก็เลยสว่างนิดนึงนะคะ ปรับไปปรับมาไม่ได้สักที แล้วต้องเอียงอย่างงี้หรอ เอียงกล้องเลย ช่วยไหม ช่วยนิดนึง โอเค ประมาณนี้น่าจะดี แบบว่าแสงมันลดลงนิดนึง แต่มันก็ยังมีอยู่ อีกนิดนึงนะคะแต่ว่ามันก็คงไม่น่ารำคาญเท่าไหร่ คือมันขัดสมาธิเราด้วย โอเค วันนี้นะคะเราจะมาทำ ASMR เสียงกระซิบ ซึ่งเราก็จะพูดไปเรื่อยๆ แล้วก็จะ ทำแบบว่า เสียงสิ่งของต่างๆนะคะทุกคน เราจะมาทำเสียง เขย่า ขวดน้ำ เป็นเสียงแรก เป็นเสียงที่เมื่อก่อนเราทำบ่อยมาก แล้วก็แบบว่ามีคนชอบเยอะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกมาทำนะคะ เดี๋ยวขอตัด ฉลากขวดน้ำก่อน มีคนถามเรื่องหูฟังนะคะว่าเราใช้หูฟัง Shure ตัวไหนหรือว่ามีหูฟังของ Shure ที่แนะนำไหม คือส่วนตัวอันนี้คือตอนนี้เราใช้ Shure Onyx 40 นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำเนี่ยเป็น Shure Onyx 50 นะคะ เพราะว่าตัวนี้น่าจะหาซื้อไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็น่าจะมี Onyx 50 ที่วางขายอยู่นะคะ ซึ่งตัวนี้ที่เราใช้อ่ะ Onyx 40 อ่ะ มันเป็นทั้งบลูทูธได้ แล้วก็ต่อสาย 3.5 ได้ด้วย แล้วก็จะมีโหมดปรับเสียงลดเสียง แล้วก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้นะคะ ซึ่งเราชอบมากเลย เวลาที่แบบเราปกติเราเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมากๆนะคะ ก็คือแบบว่าเวลาที่เราอาจจะไปทำงานบ้านอะไรเงี้ย เราก็จะสามารถใช้หูฟังอันนี้เปิดฟังเพลงแบบเพลินๆได้เลยอะคือมันตัดเสียงรบกวนด้วย เราก็ไม่ได้ยินเสียงรบกวนอะไรด้วยนะคะ ก็คือแบบฟังเพลงแบบดีมากช่วงหลังๆมานี่เราไม่ได้ทำคลิปที่เป็น study with me เลยนะคะ แต่ว่าช่วงเดือนถัดๆไปนะคะ เราอาจจะทำ study with me ขึ้นมาอีก เพราะว่าเราอะลงเรียนบริหารคอมพิวเตอร์ไว้ แล้วเราก็ drop ไว้นะคะ ซึ่งเราก็จะกลับไปเรียนอีก ก็มันจะเปิดเทอมวันที่ 28 นี้แล้วนะคะ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำ Study with me ดีกว่า ก็แบบเป็นการเรียนไปพร้อมๆกัน ก็คือเราก็จะเรียนแล้วก็อาจจะเป็นเสียงเลคเชอร์อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะสามารถเปิด ASMR แบบ Study with me เวลาที่เราอ่านหนังสือหรืออะไรได้ ซึ่งจริงๆเราเคยทำแล้วแหละ แต่ว่าช่วงหลังๆมาเราไม่ค่อยได้มีงานหรือว่าต้องเรียนหรือว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเขียนนะคะ ส่วนใหญ่ <laughs> มาส่วนใหญ่เราจะทำในคอมนะคะหมาเห่าไม่หยุด ไม่รู้เห่าอะไร ตอนนี้ก็แบบตีหนึ่งแล้วอะทุกคน คลิปนี้เป็นฟีลแบบอัปเดตชีวิตปัจจุบันเดียวหมาเห่าไม่หยุดจริงๆ <laughs> น่าจะหยุดแล้วเสียงของฝานะคะ นี่เราทำ ASMR เสียงหมาเห่าอยู่หรือเปล่าเนี่ย เราดีใจมากเลยคลิปที่แล้วแบบมีคนชอบเยอะ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ชอบเสียงที่เราทำนะคะ คือเสียงที่เราทำที่เป็น favorite triggers ก็มาจากคอมเมนต์ของคนดูนั่นแหละ ก็แบบว่าเป็น favorite triggers ของทุกคนนะคะ เอามารวมกัน เราก็เลยทำคลิปนั้นออกมา แล้วก็ดีใจมากที่แบบหลายๆคนชอบ แล้วบางคนก็ชอบทุกเสียงเลยในนั้น อ๋อ ทำเสียงนี้ดีกว่า ที่เป็นถูเล็บ เพราะว่า แบบมีคนที่ชอบมากๆอะ เราก็ชอบเหมือนกัน เสียงมันเพลินดี แล้วเวลาทำเราก็เพลินด้วย เป็นเสียงที่ต้องทำเร็วๆจริงๆ ถึงจะรู้สึกแบบ เพลินๆ เดือนหน้าเราจะลงคลิปบ่อยขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้นะ น้ำมันแพงมาก แต่ว่า พออยู่บ้านค่าไฟก็ขึ้น <laughs> ทุกคนคงรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วก็เรามีบัตร ดูหนังฟรีอีกหนึ่งใบนะคะที่ยังไม่ได้แจก เราคิดว่าเราจะไลฟ์แจกทุกคนเร็วๆนี้นะคะ ซึ่ง ทุกคนก็สามารถติดตามโพสต์ใน Community YouTube ในช่องเราได้นะคะ เราจะโพสต์บอก ก่อนที่เราจะไลฟ์ ก็คือ เราจะโพสต์บอกว่าเราจะไลฟ์วันไหน แล้วก็สามารถไปติดตาม แจกของได้ในไลฟ์นะคะ เสียงดีจังเลยอะ ชอบวันนี้ชอบส่วนตัวเลย เสียงเล็บ แต่ว่าแบบช่วงนี้เราตัดเล็บอีกแล้ว เล็บแบบว่าไม่ได้ยาวมากอยู่แล้วนะคะ แบบยาวแค่นี้เพื่อที่ให้ทำ ASMR ได้ เพราะว่าเราจะกลับไปเล่นกีตาร์อีกแล้วทุกคน เพราะว่าตอนล่าสุดที่เราไว้เล็บยาวนะคะ คือยาวกว่านี้แหละ แต่ว่าพอเราไปเล่นอะเล่นกีตาร์แล้วมันเล่นไม่ได้นะคะ มันแบบ มันยาวไปอะ กดคอร์ดแล้วมันแบบว่าเหมือนมันติดเล็บอะค่ะ มันเป็นเส้นใช่ไหมพอกดแล้วเหมือนเล็บมันจึกเข้าไปตรงคอกีตาร์ทำให้กดแล้วมันบอดอะก็เลยต้องตัดเล็บสั้นนะคะ หรือซื้อเล็บปลอมมาต่อเล็บดิ เวลาแบบทำ ASMR อะไรเงี้ย ค่อยต่อแต่กลับไปที่เสียงน้ำ เป็นเสียงที่ฟังแล้ว บางคนก็บอกว่าปวดฉี่นะคะ ก็ไม่เกินจริงนะ ก็มีความเป็นไปได้ ถ้าใครดูถึงตอนนี้แล้วยังไม่หลับ หรือว่าไม่ได้รู้สึกง่วงนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกเราด้วยว่า ไลฟ์ครั้งหน้าเราจะเล่นเกมไปด้วยแล้วก็คุยกับคนดูไปด้วยดีไหม คือปกติเราแบบเล่นเกมทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่ากลัวการเล่นเกม ถ้ามาทำ live stream เนี่ย กลัวมันจะไม่เป็น ASMR นะคะ เดี๋ยวแบบเสียงจะดังอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมีขวดฉีดด้วยอะ แต่แบบจะสะดุ้งกันไหม เป็นเสียงฉีดน้ำนะคะ ไม่ติด เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ เดี๋ยวละ พอแล้วเปียก แล้วเป็นแอลกอฮอล์ด้วย คือมันแบบกลิ่นฉุนมาก สำหรับวันนี้เราก็แวะมากล่อมทุกคนนอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย ไว้คลิปหน้าเราจะมา ทำ เสียงพูดหรือเสียงกระซิบ ประมาณ2อย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราจะเตรียม triggers มาทำด้วย คลิปนี้เราแบบจะเน้นพูดนิดนึง แล้วอีกอย่างคือวันนี้เราตั้งใจมาทำคลิปแต่แบบ เสียงรบกวนเยอะจริง คือวันนี้คือเป็นอะไรไม่รู้เสียง อะไรแบบเยอะแยะไปหมดเลย ก็ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน หรือว่าถ้าวันไหนฝนตกเราก็จะพยายาม อัดคลิป มาให้ทุกคนนะคะ จะได้เป็นเสียงแบบ ASMR ที่มีฝนตกอยู่ด้วย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย